โอเคครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกท่านกันด้วยนะครับ นี่นะครับอยู่กับช่อง Fanta TH อยู่กันในเกม Zone4 Extreme นะครับผม โอเคครับผมวันนี้ก็ เป็นวันที่ 22 เดือน 7 2566 นะครับผม ก็ เป็นวอลแก๊งก็รอบ4ทีสุดท้าย One More Time นะครับ เจอกับ Baby Up นะครับ ก็ เจอกันบ่อยมาก ถ้า Baby Up ผ่านไปได้นี่เข้ารอบชิงนะครับ ทำไมผมแตกก็ขออภัยนะ ผมเพิ่งสั่งใหม่ๆมานะ ไมค์มันช็อตซ่าๆนะครับ ผมสั่งใหม่ๆมาแล้วนะครับ กำลังสั่งนะ ตอนนี้นะอีกจะเริ่มขึ้นนะภายในอีก 4 3 2 1 เริ่มแล้ว ไฟลูกแรกครับ ได้ไปอย่างง่ายดายอีกแล้ววันมาทามมีสิทธิ์ชนะนะ ถ้าได้ไฟไปผมบอกเลย เขามาแก้แค้นหรือเปล่านะครับผม มาดูครับว่าใครจะแชมป์ คู่อีกคู่หนึ่งเป็นY2K นะครับ เจอกับจัดนะครับผม เจอ JMD หรือเปล่านะผมไม่จำไม่ผิด แต่ผมจะถ่ายทอดให้ดูนะครับ จะดูพร้อมกันเลยไหมทุกคน จะงงอะไรอย่างนั้นอ่ะ โอเคเนาะ ได้แชมป์มั่งแล้วครับ ตอนนี้เขาจะตีตื้นขึ้นมาหรือเปล่าครับ หรือจะเป็น Baby Up นะครับ แชมป์4สมัยหรือเปล่านะ จะเข้าไปชิงอ่ะ เป็นแชมป์4สมัย มาดูกัน โคตรนัว โคตรนัว ตอนนี้ยังดูเชิงกันอยู่นะครับผม เอาว่าไงกระโดดทุบคุบกบไปครับ โดนดีครับ น้องดีเน็ตโดนอีไปครับ น้องดีเน็ต โอเคครับ มาครับ ตรงนี้หลุดมาครับ หลุดมาครับผม TH ว่าไงครับ TH วิ่งวนอยู่ครับ วิ่งวนครับ โห วิ่งวนรอเรียกเพื่อนมากำลังเสริมมาแล้วครับ โดนจับ SP หายไปครึ่งหลอด เอาหายหมด SP เรียบร้อย มาดูครับ ตะคุบกบไปไม่โดนนะครับผม ยังเหลี่ยมอยู่ครับ ยังเชิงดีอยู่ เราปล่อยเข้าไปเถอะครับ น่าจะตายนะ อันนี้ครับ K4 ครับ K4 ขอได้ลง K4 ได้ลงแล้ว K4 เรียบร้อย ลูกไฟนี่คือ มันได้เปรียบนะครับ มันหลบ มันถามว่าหลบได้ไหม หลบได้ครับ หลบคิวได้ แต่จะมองไม่เห็นมันกว้างนะ แต่จะลดเลือดได้แค่ 8,000 นะครับผม มาดูครับ ดูครับ ตอนนี้ครับ คู่นี้ยังวิ่งวนกันอยู่ครับ ตายสักทีเถอะ มา โดนสตันไปครับ ตอนนี้ยังสูสีนะ หลอดจะไม่ลดเลยนะ ผ่านไปประมาณ2นาทีครึ่งแล้วนะครับผม ต่างคนต่างดูเชิงกันอยู่นะเอาแล้วครับ เอาแล้วครับจังหวะนี้ไปแล้วครับวิ่งไปแล้วครับวิ่งไป E หรือเปล่าครับ W ครับ W ไปก่อนครับ เลือดเขาน้อยครับเขากลัวนะ W อีกทีนึงครับเรียบร้อยครับ W วุด2ทีนะ ถือว่า เขาก็กลัวตายนะเลือดเหลือติดเดียวเองนะเขาก็ต้อง W หรือไม่ก็ E หรือไม่ก็ Q อ่ะ ไปแล้วครับตรงนี้ไปแล้วหลุดไหมหลุดไหมไม่หลุดนะครับอ้าว ยัง SP หายหมดนะครับ โอ้นอนจะเป็นเกลื่อนเลยนอนเกลื่อนเลยนะผมนี้ เอาว่าไงว่าไงทีมว่าไงวะเพื่อนเอาไงวะ ดูว่ามาดูว่ายังไงครับ ต่างคนต่างดูเชิงครับตอนนี้ ไม่มีใครเข้าเลยดูดิ เอ้าไม่เล่นกันได้ไงล่ะเฮ้ย ดีกันน้อย คนดูกำลังมัน อีไม่ตายนะผม เอาแล้วครับเริ่มเปิดเกมสู้แล้วครับแลกกันละ เข้ามา W W E W อะไร E เลยดิ น้ำแข็งลวงนะ เอาดีมา อาจจะพูดน้อยหน่อยนะวันนี้นะเพราะว่าไมค์ผมมันแตกแตกนะมัน ไม่รู้เพราะอะไรนะจะสายขาดหรืออะไรข้างในนะเลยสั่งมาใหม่ไม่รู้ว่าได้วันไหนนะ ก็ ฝากทุกคนนะทนซ้ำไปก่อนนะครับผมก็ขออภัยด้วยนะ ตอนนี้ก็นัวกันละนัวเนียกันมากเลย มา ก็ฝากติดตามช่อง Fanta TH ด้วยนะครับ ตอนนี้โอ้โหผ่านไปจะ10 นาทีเอ้ยจะไป5 นาทีแล้วยังไม่มีใครตีกันเลย จะ5 นาทีแล้วนะดูดิ ผมถ่ายรอบชิงให้ดูด้วยนะครับรอบนี้รอบ4 ทีมนะ ลง2คลิปเลย ดูดิ ดู มันคู่น่าดูนะผมเลยถ่ายนะรอบชิงน่าจะเป็น ไม่พูดไม่ถูกเลยครับทางออกได้2อย่างเลยหัวก้อยเลยอะ ไม่แน่ฝั่งนู้นก็ว่า 2K จะกับจัดนะครับไม่รู้ว่าใครชนะนะ แต่ผมว่าทุกครั้งก็ ไม่รู้ว่ะต่างคนก็เข้ารอบชิงกันบ่อยนะ เอาเฮ้ยเหล่าฟรีเหรอเหล่าฟรีเหรอเฮ้ย5 บาทเหล่าฟรีอ่ะ5 บาทเหล่าฟรีอ่ะวิ่งวนไป2คนครับดึงได้คนนึงนะ ดึงวิ่งวนก็จับกันวิ่งได้จับกันขอตีทีนึงเรียบร้อยวิ่งวนแล้วก็ตีทีนึง เอามาเรียกเพื่อนนะเรียกเพื่อนมาช่วยนะเรียบร้อย ไฟเขากลัวไฟตกนะ โอ้โหหลุดมา2-3คนเลยนะ เอาแล้วครับตอนนี้วันมาทางเข้าวิกฤตหรือเปล่า โดนตีไป3เสาเลยนะครับผมตอนนี้ โดนตีไป3เสานะเลือดลดทุกเสาเลยนะ ฝั่งเขายังไม่ลดเลยนะครับผมเบบี้อัพนะครับ โอเคเนาะไปต่อครับดูตรงนี้ครับ มาได้ E เปล่าได้ E 1คนนะครับโอ้โหตัดคนไป1คน มาอีก2คนนะตอนนี้หลุดมา2ละ เสาล่างว่างเลยตี2ที นี่ไง2ทีจริงๆด้วย3ทีได้ E โอ้โห เอาเราฟรี e สปอร์ตไหม เก็บยากลับบ้านเรียบร้อยไม่ได้กลับนะ มาดูฝั่งนี้มั้งครับฝั่งนี้เอ้าน้ำแข็ง2อันเลยครับเรียบร้อยครับอย่างนี้ เรียบร้อยครับได้มาตอนไหนผมไม่รู้นะครับผมเรียบร้อยครับอย่างนี้ โอ้โหไฟ ถ้าได้ไฟไปอีกลูกนึงนี่คือจบอะ เล่นยากนะครับไม่มีกันอะน้ำแข็ง2อันอะ W ไม่โดนใครนะครับ เขาหลบกันดีนะ โอ้น้ำแข็ง2อันเลยว่ะโคตรโคตรโกงอะ วิ่งไปหลุดนะครับมันก็เหมือน Y2K ที่เจอ สัปดาห์ที่แล้วนะที่ โดนยึดไป2อันนะวิ่งไปหลุดวิ่งไปหลุดเลยนะ เขายังได้คืนมาอยู่นะ บึ้ม เขายังมีลูกไฟอยู่ไงมันดีตรงเนี้ยมีลูกไฟอยู่นะ เฮ้ยไฟตกไฟตกไฟตกว่ะเฮ้ย เรียบร้อยครับได้ไฟกลับบ้านนะครับ ช็อตนี้ช็อตช่วยกันดีมากครับ เขาช่วยไป stun น้ำแข็งให้นะคนเนี้ยปืน ผมว่าวันมาทามสู่วิกฤตอีกแล้วนะครับ โอ้วิกฤตหนักด้วยตอนเนี้ย ไป1น้ำแข็ง2เลยอ่ะ ดึงเลยทีละคนนะตีทีนึงตีทีนึงนะ ได้ตีก็วิ่งวนแล้วก็ได้ตีนะ1ทีก็เอาแล้วครับ เพื่อนมาช่วยแล้วครับผม TH ดู อ้าวโหผมว่าน่าจะแพ้ว่ะ น่าจะแพ้นะดูดิ เสาทุกเสารถทุกเสาของเขามันมีกัน2ตัวนะ เขามีน้ำแข็ง2ตัวเลยนะแล้วก็มีไฟลูกนึงเนี่ยไฟอยู่นี่ โอ้เอาไฟกลับบ้านนะครับตอนนี้ เข้าสู่วิกฤตแล้วครับวันมอไทม์นะครับ จะได้ไปต่อหรือเปล่า ดูดิดูไทยดิ เตะตายดูน้ำแข็งเลยน้ำแข็งอะ น้ำแข็งมี2ตัวดูดิ แล้วไฟ ขโมยกลับมาแล้วไม่ใช้นะครับโอ้โหเกินไปไหม เกินไปไหมทุกพี่โดนอีไปดิ2คนนะครับผม โดนโอโดนไปอีกคนนึงนะครับ อีไม่โดนอีก เอาวะหลุดไหมหลุดไหมอย่างนี้หลุดไหมหลุดไหมหลุดไหม ได้ทีหนึ่งไหมได้ชุดหนึ่ง ได้2ชุด ได้3ชุดแล้ว เอาวิ่งวนครับ วิ่งวนมาล่างดี1ที ยังไงตอนนี้วิ่งวนกันอยู่นะวิ่งวนกันอยู่นะวิ่งไล่จับไปอยู่นะ เอาเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับวิ่งชนนี้ไม่ได้นะ ตะคุบกบไม่ได้ตะคุบนึกว่าตะคุบ เอาล่างนี่โอ้โหต่อไปทีนิดทีนิดนะ เพื่อนมาช่วยแล้วไม่ไหวแล้วบอก ดูอะไรกันเนี่ยกูไปตรงนี้ดีกว่าปล่อยเข้าไป เขาได้ตาย ยังไงยังไง โดนล่างดีไปทีนึงครับ ไม่ได้บุกเลยนะน้ำแข็ง2ตัวไม่ได้ทำอะไรเลยนะดูดิ นอกจากจะ W หรือ E อ่ะ อ้าวได้น้ำแข็งคืนนะน้ำแข็งคืนหรือเปล่าเรียบร้อยครับโดนดัก E ครับ เกือบไปแล้วครับเกือบไปแล้วเกือบจะได้ตีตื้นมาสักนิดนึงแล้ว โอ้โหมานัวครับน้องดีเน็ตหรือเปล่าผมอ่านที่ไม่ทันนะ ตอนนี้ก็ ดูดิเขาได้เปรียบจริงๆนะน้ำแข็ง2อันอ่ะช่วยกันคิวอ่ะ ตายนะผม คู่นี้ยังวิ่งวนกันอยู่เลยเอาวิ่งไม่จบแต่โดนล่างดีไปดิ เอาเฮ้ยอย่าตายนะตายนะเรียบร้อยนะอย่าตายนะเอา เขาจะอีใส่หน้าไหมในทีนี้ เขาจะโมโหอีไหมเอ้าเขาไม่อี เอ้าหลุดนะเนี่ย โอ้โหโดนทีไปนับทีหนึ่ง ดูฝั่งนี้มาครับฝั่งนี้ว่าไงวนวิ่งวนดึงมา5ตัวดึงมา4ตัว ดึงมา4ตัวตายครับ มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว ดึงมาได้4ตัวอีกแล้วตายครับ ถูกนะ5บาทถูกนะ5บาทวิ่งวนวิ่งวน วิ่งทำไมกันนะ ดึงเวลาทำไมอ่ะ แต่เลือดจะเหลือ1นะเพราะโดนป้อมตีนะ ตัวทีบ ไม่ตัวทีบว่าตะคุบอ่ะมี2อย่างนะโอ้วิ่งชนหน้าแตกไปเลย ดังหักกับเมื่อกี้เนี่ย แพ้นะผมว่าน่าจะแพ้ครับไม่น่าพลาดนะครับเบบี้อัพน่าจะชนะนะรอบนี้น่าจะเข้ารอบชิง เขาเข้ารอบชิงนะ น้ำแข็ง2อันแล้วก็ต้องไป1ลูกไม่น่าพลาดครับ ดูดินี่ W เอ้ย W สวนนะ W มา W กลับไม่มีโกนะเอา W ดิอ่ะ W ใครหมดก่อนกันก็แพ้อ่ะ เอออ่ะ เอาไม่ตายด้วยเอา น่าจะไม่รอดนะโดนลุม ไม่น่าพลาดนะครับผม BP Up น่าจะเข้ารอบชิงนะครับอย่างนี้ ดูดิ ดูดิ ยังไม่ตกเลยอ่ะ โอ้เกินไปไหมอ่ะ เกินไปไหมอ่ะ อือหือ โอ้โหโอ้โหดูล่างดีไปเอาหลุดว่ะเฮ้ย เอาหลุด2ตัวมีสิทธิ์นั่นแหละเฮ้ยเอา แต่น้ำแข็งมาสองคนนี้น่าจะไม่ไหวว่ะก็มีน้ำแข็งไง สู้น้ำแข็งไม่ได้หรอกครับ เกินไปครับน้ำแข็งอะ เอาแล้วเอาแล้วจังหวะนี้ น้ำแข็งหายไปไหนแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ช็อตนัวอยู่นี่ครับช็อตนัวอยู่ตรงนี้ครับช็อตสำคัญโป้งปะ น้ำแข็งกลับคืนไปได้แล้วครับจังหวะนี้อ้าว1 นาทีสุดท้าย พลิกเกมได้หรือเปล่านะครับมีน้ำแข็งแล้วนะ อ้าวน้ำแข็งร่วงอีกแล้ว เอาแล้วไงจะเก็บคืนได้หรือเปล่านะได้น้ำแข็งมาแล้วนะ เอาแล้วไงเขากันได้ไหมครับมีน้ำแข็งแล้วเขาก็กันได้สบายหน่อยครับ เรียบร้อยครับ SP มาด้วยครับอ้าว1 นาทีสุดท้ายหน้ามันแล้วครับตอนนี้ อ้าวเขามีน้ำแข็งแล้วนะมีน้ำแข็งแล้วนะเพื่อนเอาดิ เอา ไปไหนไม่ได้เขากันได้แล้วนะเขามีน้ำแข็งแล้วนะ เรียบร้อยครับเข้ามาตายนะครับยังไงก็มีน้ำแข็งอะ เอาลำครับลำไว้ก่อนครับกลัวน้ำแข็งนะ เอาถู5 บาทไปแล้วเอาอีไม่โดนครับยังไงโดนเขาอีสวนไปดิ โอ้คิวทีเดียวกับตายนะผม ไม่น่าพลาดนะครับหลุดเดี่ยวอย่างเงี้ยโอ้โหเราฟรีไม่มีใครมากวน โอ้โหเราฟรีไม่มีใครมากวนเลย อีสวนไปเลยเพื่อนนั่นไม่อีนี่โดนแล้ว วิ่งชนกัน2คนอะ36 วิสุดท้ายครับใครจะชนะครับ แต่ได้น้ำแข็งชาร์จหน่อยนะเขาได้น้ำแข็งไปประมาณ1 นาที 30 วิสุดท้ายไงมันเลย ยากนะครับ น่าจะแพ้นะ ดูจากทรงนั้นน่าจะแพ้ครับ ตาย ไม่ทันหรอกครับบุกไงก็ไม่ทันครับจะตีเสาไม่น่าทันครับ โอเคครับผมเบบี้อัพน่าจะได้เข้ารอบชิงชนะเลิศเจอกับใครเดี๋ยวผมพาไปดูท้ายคลิป ฝากติดตามไว้ด้วยนะทุกคนนะฝากติดตามได้ไหมผมกำลังสั่งมานะทุกคนทนฟังก่อนนะ โอเคครับผมเรียบร้อยครับเป็นเบบี้นะครับเบบี้วอตอัพนะครับ เข้ารอบชิงชนะเลิศนะครับไปเจอกับ Y2K หรือเปล่า Y2K นี่คู่ปรับเลยนะทั้งนั้นอ่ะ เจอกับ Y2K จริงๆด้วยครับนี่ครับ คู่ปรับเลยครับ Y2K สายล่างนะไปแบบสายบนนะมาเจอกันละ คู่ปรับนะครับมา ก็คือ rematch จากสัปดาห์ที่แล้วมาดูกันว่าใครจะชนะนะถ้าใครยังไม่ดูนะครับสัปดาห์ที่แล้วนะผมแปะลิงก์รูปตัวไอไว้ขวามือเลยนะ มาดูกันว่าจะแก้แค้นคืนได้หรือเปล่าครับ Y2K นะครับเจอกับ Baby What Up นะ โอเคครับผมก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะกดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่อง Fanta TH ด้วยครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ